ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็วันนี้จะมาทบทวนความรู้หน่อยนะครับ ก็ทำเจ้าไฟวิ่งนะครับ ไฟกระพริบวิ่ง ใช้ไฟเก้าโวลต์นี่ครับ เดี๋ยวลองทดสอบดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองทำเล่นๆนะครับ เดี๋ยวจะลืม เพื่อจะต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับ ก็ลองทำตามนะครับ ใช้ถ่านเก้าโวลต์นะครับ ก็วางไว้แบบนี้ครับ ไอ ซี เบอร์ห้าห้าห้านะครับ หันรอยเว้าขึ้นข้างบนครับ ใช้ อาร์ หนึ่งร้อย เค นะครับ น้ำตาลดำเหลือง ต่อที่ขาแปดและเจ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ขาแปดและเจ็ด ต่อไปใช้ อาร์ สิบ เค ครับ น้ำตาลดำส้ม ต่อเข้าที่เจ็ดและหกนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไปใช้ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มครับ ต่อเข้าที่ขั้วบวกครับ ต่อไปใช้สวิตช์นะครับ ใช้สวิตช์ต่อเข้าที่ขั้วบวก แล้วก็เข้าที่ ขาแปดนะครับ ต่อเข้า อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มครับ ต่อไปใช้สายไฟขั้วลบนะครับ ต่อเข้าที่ ขาหนึ่งครับ แบบนี้ครับ ต่อไปใช้คอนเดนเซอร์ครับ หนึ่งไมโครครับ ห้าสิบโวลต์ คอนเดนเซอร์ หันด้าน ลบขึ้นบนนะครับ บวกอยู่ตรงขาสอง ครับ เข้าขาหนึ่งและสองนะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าขาหก แล้วก็เข้าขาสองนะครับ แบบนี้ครับ ต่อไป ไอ ซี นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็ วางแบบนี้นะครับ เอารอยเว้าขึ้นด้านบน ใช้ อาร์ สิบ เค ครับ สิบ เค เข้าตรงนี้ครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าตรงนี้ครับ ขาแปดและสิบสามนะครับ ต่อไปใช้หลอดนะครับ สังเกตที่ว่าจะมี เงี้ยงเล็กกับเงี้ยงใหญ่นะครับ เอาเงี้ยงใหญ่ใส่ที่ขั้วแปด ที่ขาแปดนะครับ เงี้ยงเล็กใส่ขาเจ็ด แบบนี้นะครับ ต่อไปใช้หลอด led อีกครับ สังเกตที่เงี้ยงเล็กกับเงี้ยงใหญ่นะครับ เงี้ยงใหญ่ใส่ขาแปดเงี้ยงเล็กใส่ขาสี่ แบบนี้ครับ ต่อไปหลอด led ครับ ก็ดูที่เงี้ยงเล็กกับเงี้ยงใหญ่นะครับ ใช้เงี้ยงใหญ่เข้าที่ขาแปดเหมือนเดิมครับ เงี้ยงเล็กใส่ขาสิบครับ แบบนี้ครับ ไปใช้หลอด led ครับ ก็ดูที่เงี้ยงเล็กกับเงี้ยงใหญ่นะครับ เอาเงี้ยงเล็กใส่ขาสองนะครับ เงี้ยงใหญ่ใส่ขาแปดเหมือนเดิมครับ แบบนี้ครับ ต่อไปใช้สายไฟสัญญาณนะครับ ต่อเข้าที่ขาสาม แล้วก็เข้าที่ขา R ตัวนี้ครับ ขาที่สิบสี่นะครับ ต่อไปใช้สายไฟอีกเส้นนะครับ ต่อขั้วลบนะครับ ขาแปดเป็นขั้วลบ แล้วก็มาต่อเข้าขั้วลบตรงนี้ครับ ขาหนึ่ง ต่อไปใช้สายไฟขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกต่อเข้าที่ขาสิบหกนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ขา ขาแปด ตามภาพเลยนะครับ ต่อไปใช้สายไฟสั้น ต่อที่ขาสิบห้านะครับ เข้าที่ขาแปด ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ลองทดลองเปิด สวิตช์ดูครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนที่ติดตามนะครับ ก็ ถ้ายังไม่ได้ติดตามก็กดติดตาม ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ